สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Bloody Roar สอง นะครับ หรือ Bloody Roar สอง ซึ่งปีที่แล้วเราได้เล่นตัวยูโกคือตัวหมาป่า วันนี้เราจะเล่นตัวถัดไปแล้วครับ ก็คือตัว Stone หรือ Insect ตัวด้วงนะครับ นี่ อ่า ใช่ ตัวด้วง ไป เราไปเริ่มเลยดีกว่าครับ
Stung the insect, long the tiger.
เจอ tiger ครับ ลอง tiger ก็มา อ่ากด C กดได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวรอ
Get ready. Fight!
มาจับทุ่มไปก่อน โอเคตอนแรกน่าจะไม่มีอะไรมากครับ น่าจะง่ายๆอยู่มั้งแล้วกด Z จริงๆมันกด X ได้ครับ โอ้โหโห ขอโทษ ขอประมาทไปอืมอืม สวยครับ ชนะแล้วครับ
Get ready. Fight!
ลูกเดิม จับทุ่มอืม สอง สาม อืม perfect มา
My revenge only began.
มา ไป ครับ เราชนะด่านแรกได้ละ
Stung the insect.
stage two ครับ
Stung the insect.
อ๋อเราเจอตัวปลอมมาเนี่ย ฮะ ฮะ ตัวปลอมสู้ตัวจริงได้อย่างไร ฮะ รู้เปล่า ตัวมึงมี step อย่างนี้ด้วยนะ รู้เปล่าเนี่ย เอาทำไม่ได้เหรอ ตัวปลอมทำไม่ได้เหรอ บีบ บีบคอ อืม อ้าว อะไร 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 อะไรหรอก ฮะ แปลงร่างแล้วไงอ่ะ แปลงร่าง แปลงร่างแล้วไงอ่ะ ไม่ต้องแปลงร่างแล้ว ถึงขั้นแปลงร่างไหม ฮะ
Get ready.
ไปกลับไปร่างเดิมไป เตรียมกลับไปร่างเดิมไป อืม อืม ไป ไปอีกที ไปอีก สอง สาม สี่ อืม Perfect
My revenge has only begun.
ไปครับเราชนะแล้ว ชิวๆครับ ด่านหนึ่งด่านสองมันจะแม็กประมาณ
Stun the insect. Yuriko the half-beast.
ยูริโกะตัวขี้โกงมากเลยนะครับ ลองดูครับ จะใช้ได้ เนี่ยเห็นไหมใช้กับยูริโกะไม่ได้ ยูริโกะแม่งฉลาดฮะ ลองดูฮะลองดูลองดู combo มันเยอะ combo ยูริโกะเยอะจริงฮะแป๊บนึง ผมเล็กได้เหรอ ตัวศัตรูไม่ให้ทางครับ หรือเปล่า เนี่ย คิดไปเองหรือเปล่า เนี่ยผมไม่ได้คิดไปเองแน่นอนอะคือแบบ ตัวมัน อืม
Get ready. Fight!
เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าตัวตัวผู้ชายครับ ทุกตัวเลย เนี่ย มา คนละหนึ่งวิน ที่ผมเงียบๆอะไรไม่ใช่หรอกครับ ผมจริงจัง ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้กับผู้หญิง ไม่อยากแพ้ ไม่แพ้ ฉันจะไม่ ไม่แพ้ ไม่แพ้ combo หมดยัง combo หมดหรือยัง combo หมดหรือบีบคอ combo หมดหรือยัง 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 บีบคออีกที หมดหรือยัง หมดหรือยัง อืม อืม เค โอ อืม combo หมดหรือยัง
My revenge has only begun.
ชนะครับ ถึงเราจะแพ้ไปตาหนึ่งก็เถอะ ชนะก็คือชนะ
Stun the insect. Yugo the wolf.
<laughs> โอ้โหรวมพลตัวเก่งเลยนี่หว่า ขาดอยู่ตัวเดียวครับ ที่เรายังไม่เจอที่เก่งๆก็คือตัวตุ่นนะฮะ
Get ready.
อ่า ลีออน ลีออนแคนดี้โคตรเหมือน อืม อืม จนมุมอ่ะ อืม โอ้โหจับจากด้านหลังคือผมรู้สึกว่าไม่ต้องแปลงร่างมันก็เก่งอะนะ
Get ready. Fight!
ในความคิดส่วนตัวผมนะครับ งั้นเดี๋ยวลองแปลงร่างดูสักตาแล้วกัน อ้าว เอาลองดู เรียบร้อย บีบคอ อืม โห แพ้ว่ะเฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ทำไมมันเป็นจับวะคือผมไม่ได้กดตัว A เลยนะ
Get ready.
ซึ่งอาจจะธรรมดาครับ อ่ากลับร่างธรรมดาแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยมันอัปเปอร์คัตเก่งจังวะ โอ้คอมโบมันเยอะว่ะ แพ้วะ เฮ้ยแพ้จริงด้วยว่ะคือ คือคือเราบล็อกแล้วมันเข้ามาจับเรา มันมันค่อนข้างแบบ ว่ามันจับอย่างนี้ได้เหรอ เรา เราทำดีแล้วเราทำเต็มที่แล้ว
Stun the insect. You go the wolf.
มันธรรมดาครับ มาลองดู
Here we go!
ขอลองดูดีครับขอลองดูดี
Get ready. Fight!
เฮ้ยแปลงร่างเลยอะ กลัวอะไรขนาดนั้นวะ บีบ ชนะ สวย เฮ้ยผมเริ่มเข้าเข้ามือแล้วครับเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว เริ่มเข้ามือแล้ว ผมเริ่มเข้ามือแล้ว ไม่เข้ามือแล้ว <laughs> ผมรู้สึกแปลงร่างไม่ใช่วะแปลงร่างกระจอกเกินอะ อะไรจังหวะมันจะตรงขนาดนั้นวะโดนโกงป่ะกู
Get ready. Fight!
จังหวะตรงเกินพี่ พี่จังหวะดีเกินอะ ขอโดดยิงตีอยู่ทีเดียว จังหวะตีอยู่ทีเดียวนี้ จบ ชนะครับผม ไม่ต้องรีบนะ
My revenge has only begun.
ชนะแล้วครับ
What? What the fuck?
เตะห้าหนึ่งแล้วนะครับ ไหวมะมาไหวดิทำไมจะไม่ไหววะ เหลือความสามารถของเราไปสักเท่าไหร่กันความดื้อด้านนี้สู้สุดๆครับ ต้องชนะให้ได้ ถึงมันจะไม่ง่ายก็ตามมันไม่ง่ายอยู่แล้วล่ะ เนี่ย หงุดหงิดตัวเองจังเว้ย ต้องกดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาปุ่มดีๆก่อนนะ เอ้ยอะไรวะคือแบบ ผมบล็อกไม่เคยติดเลยนะเกมมันเนี้ย เกมหัวฝวย กูบล็อกไม่ติดเลยกูบล็อกไม่ติดเลยคืออะไรคืออะไร นะทำไมกูบล็อกไม่เคยติดเลยฮะ ทำทำไมบล็อกให้คำตอบแบบนี้ทำไมบล็อกไม่เคยติดฮะ ทำไมบล็อกทำไมบล็อกไม่เคยติด ไป
Get ready. Fight!
อืมโอเคได้ไหม อืม ชนะ ชนะครับผม ไม่ต้องใช้แล้วถ้าไม่ตายอ่ะ อื อ ภูมิใจ ชนะสักทีโคตร
Stun the insect. Alice the rabbit.
เจอลิสเหรอเคยเจอแล้วหรือเปล่าวะ ยัง เจอตัวกระต่ายมุกเดิมๆฮะ
Get ready.
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ คอมโบมึงเยอะเกินอะ โดนอัปเปอร์คัตแตกอยู่ดีเนาะ เนี่ยเหรอไม่น่ากลัวแพ้แล้วเนี่ย
Get ready.
เฮ้ย จับไม่ติดเลยอะ สี่คอมโบสี่ฮิตโคตรแรงห้าฮิต โอ้โหโดนหลายคอมโบเกินพี่ พี่ก็คอมโบ เป็นเกินอ่ะ แพ้แพ้เลยอ่ะโอ้โคตรยากเลย ก็ยากอยู่ยากเลยอ่ะ
Stun the insect. Alice the rabbit.
โคตรยากเลยนะครับ เนี่ยผมจับไม่ติดเลยนะ
Get ready.
เออติดอยู่ถ้าเป็นร่างนี่ติดอยู่ เออเข้าไปแค่ชิดๆอืม เออบีบคอสวย อืม มาเอาคอลงใหม่ อืมชนะ ตอนนี้มันล้มเราต้องรีบวิ่งเข้าไปตีตีตีเลยครับถ้ามันถ้ามันปกป้องกันแล้วก็ เอ เอ ใส่มัน อืม มันตั้งหลักละ รีบ ต้องจบดีๆต้องจบดีๆแต่จะใช้ไม่ตายจบซะหน่อยครับแต่จบไม่ได้ เราแพ้ไปเยอะ
You win.
เราแพ้ไปสามตามั้งเนาะ ไม่เป็นไร ได้อยู่
Stun the insect. Jenny
เจนนี่
the bat.
แต่ละตัว โคตรเหนื่อยเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เอาตัวเบาๆมาหน่อยก็ได้หรอพี่ ฮะ เอาตัวคอมโบเยอะ
Get ready.
โอ้โห ข้อดีคือมันโดดสองต่อเนาะ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยคือตื่นมาก็โดนถีบละ คืออะไรวะ
Get ready.
อย่าให้มันใช้ท่าไม่ตายได้ครับ ให้มันหมดร่างก่อน อืม มันเปลี่ยวแล้วมันเปลี่ยวแล้ว ชนะชนะชนะ ชนะหนึ่งชนะหนึ่ง
Get ready. Fight!
อ๋อยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงเล่นเหลี่ยมมากโคตรเหลี่ยมอ่ะ โอ้โห ใครจะ โอ้ใครจะไปสู้ได้พี่โดดกี่ต่อวะเนี่ย <laughs> คุณโดนสะกิดคือแตกเหรอฮะ แพ้อีกแล้วกูจะแพ้ทุกตาเลยบอฮะจะไม่แพ้ได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตตัดที่แพ้ทิ้งนะครับขอบคุณครับ
Stun the insect. Jenny the bat.
ขออนุญาตตัดที่แพ้ทิ้งนะครับ <laughs> ไม่บอกเขาก็ไม่รู้หรอก แต่เราต้องบอกไว้ก่อนไงฮะ
Get ready. Fight!
เราต้องบอก อนุญาตแล้วนะ ผมแพ้ว่าเล่นเลยอ่ะ เกลียดตอนแปลงร่างให้สุดสู้ไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้เลยตอนมันแปลงร่างเนี่ย ชนะครับ มาวินแรก เราต้อง
Get ready. Fight!
ชาร์จ สายฟ้า พันปักษาพันปักษา อืมนี่ได้อยู่เราถึงอยู่ถึงอยู่ สิบสี่ฮิตอะ โอ้พี่แก ไม่ต้องมาแล้วขอหนักๆเราขอ ไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องตีแรงก็ได้ครับขอแต่ขอตีหนักๆ มา ชาร์จแทง อืมเก่งเก่งเนาะ เวลาแปลงร่างนี้โคตรเก่งเลยตัวเนี้ย
Ready.
กลับร่างเดิมซะ เดี๋ยวนี้ฉันสู้ไม่ได้เลยเธอแปลงร่างนะ เนี่ย บีบชาร์จสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดอกนี้ชาร์จสวย ขออีกดอก โอ้ย จบไม่ได้เหรอ ไม่จัน โว้ ย คือแบบจะชนะอยู่แล้วทำอะไรครับเนี่ยฮะ จะเป็นบ้าตายแล้วเนี่ยกูแพ้
Stun the insect.
คือแบบชนะกูจิน้อยเดียวชนะละไม่ประมาทไม่ประมาท ต้องการชนะไม่สนท่าสวยอะไรทั้งนั้น
Get ready.
ต้องการชนะ ผมต้องผมต้องการชนะครับคุณเจนนี่ ไม่ประมาทไม่ประมาท ต้องการชนะเท่านั้น ผมต้องการชนะ
Get ready. Fight!
อือฮึ อืม อืมชนะแล้วครับ ที่ผมที่ผมเงียบเนี่ยคือจริงจังนะ
You win.
ต้องใช้สมาธิอ่ะคือแบบถ้าพูดคือแบบถ้าไม่ใช้นี่คือแบบไม่ชนะอะ
Stung the insect. Gado the lion.
เรา เราเจอกาโดแล้วครับ
Get ready. Fight!
ทุ่มไปเลย ทุ่มไปเลยเป็นแรงเหมือนกันไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก ล่างแล้วไง โอ้โหโคตรแรงเลย นี่ขนาดแปลงร่างมันแปลงร่างแล้วแรงมากอะครับ
Get ready. Fight!
เขาทำ damage มันไม่ได้นะหลังจากมันแปลงร่างอะ ทำได้เต็มที่แค่นี้ โอ้กระเด็นหน่อยเหอะช่วยกระเด็นหน่อยเหอะ คนนี้ เนี่ยทำไมอ่ะอ่านี่แอปอย่างขึ้นมาแหมละเนี่ย คือแบบคือผมกดตัวอันติครับแล้วมัน อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ หงุดหงิดตนเองว่ะ
Stung the insect.
เวลาเล่นอะไรก็ขึ้นมาก่อกวนก็ไม่รู้เนี่ย คือมันไม่ได้เป็นมันน่าจะเป็นที่โปรแกรมเล่นเกมเนี่ยแหละครับคือผมกดย้ำอะคือมันกดย้ำไม่ได้ไง
Get ready. Fight!
อืม หนึ่งดอกไป โอ้โห ขนาดผมมาขนาดนี้ ขนาดผมมาขนาดนี้กูยังโดนได้ยังไงวะ ดูมึงเจอบัคคารูนกูไอสัตว์มึงเจอกู ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวตัวตัวที่ผมถนัดมาเล่นแล้วนะ ร้อนไปหมดเลย
Get ready.
โคตรกระจอกเลยตัวกูนี้ฮะ กระจอกจังวะ ไม่ชนะจริงเหรอ ไม่ชนะจริงเหรอฮะ อืม อืม มาดิชนะแล้วเว้ย final round รอบสุดท้ายแล้วครับ อืม บีบคอดิ โอ้แล้วจะใช้ยังไงให้มันติดวะ โอ้งง ว่าอันติแม่งใช้ยากว่ะ คือแบบเล่นกว่างมานี่ใช้อันตินับข้างได้เลยอะ
Insect. Gato the lion.
ยากจริงๆว่ะ ตัวเดียวเองทำไมยังไม่ชนะวะ ฮะถึงบอสแล้วเนี่ย ถึงแพ้หน่อยเยอะหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
Get ready.
ไม่เป็นไร สู้ได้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  บีบ ชนะเว้ย มา
Get ready.
ตัดทุ่มไปก่อน ไม่ต้องรีบ ชนะเย้จบแล้ว
My revenge has only begun.
ชนะแล้วครับ โคตรเหนื่อย เย้ Congratulations Congratulations คุณทำได้ดีมาก ในเวลา โอ้โหทำเวลามากกว่าครั้งที่แล้วอีก ระดับ A สิบแปด นาที ห้าสิบห้า วินาที สำหรับคลิปศัตรูหรือ Insect ตัวแมลงนะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะแบบแพ้หรือว่าอะไรก็ขอให้คนสนุกนะครับ เพลิดเพลินกับคลิปนี้เนาะ หวังว่า เอ่อ ทุกคนที่เข้ามาผ่านมาชมคลิปนี้จะได้มีความสุขมากๆนะครับ ขอกล่าวขอบคุณแล้วก็ฝาก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ